ปีนี้เป็นปีมังกรนะครับ แล้วก็มีมังกรมาเยือนร้านเราแล้วนะครับ นาฬิกาเรือนนี้มังกรตัวนี้คือ Jacob and Co นะครับ Jacob and Co Astronomia Clarity Art White Dragon เรือนนี้นะครับ ความพิเศษของเรือนนี้รุ่นนี้เป็น Limited Edition นะครับ มีเพียงแค่ สอง เรือนในโลกนะครับ มังกรนะครับ แกะสลักแล้วก็ลงสีอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยคือ Handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตรงเนี้ยจะเป็นเครื่องของ Tourbillon นะครับสองแกน หมุนหมุนอยู่ แล้วความพิเศษของเขาก็คือว่าจะมีเพชรอยู่ สอง เม็ดครับ น้องเพชรเหลืองกับน้องเพชรขาว เม็ดเนี้ย น่าจะเป็นเพชรที่เป็นมูลเนาะขนาดก็หนึ่งกะรัตเนี่ยครับ มูลค่าค่าตัวของเขาเนี่ยเปิดราคาในเว็บ Official เนี่ยประมาณสัก สี่สิบ ล้านนะครับ แต่เราคิดว่าราคาที่มีการซื้อขายจริงเนี่ยน่าจะเพิ่มเป็น สองถึงสามถึงสี่ เท่าแล้วแต่ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย มูลค่าขนาดนี้เนี่ยหายากขนาดนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจพวกเรา filmnaliga ได้ดูแลนะครับอ่าพูดถึง Jacob and Co นะครับ เราก็เคยติดตั้งมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น Solar Planet นะครับ Caviar Flying นะครับ เราก็มีการติดและก็ดูแลมาแล้วนะครับสำหรับเรือนนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราทำให้ได้แบบสวยๆเลยครับ ที่ร้านเรานะครับ จะเป็นงานแบบ custom นะครับ ดีไซน์แบบ pattern นะครับ ให้พอดีกับนาฬิกาที่สุด แล้วก็ตัดด้วยเครื่องซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วถึงจะเอามาติดบนนาฬิกานะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ความพิเศษของ Jacob and Co ก็คือว่า กระจกโค้งนะครับที่เป็นโดมแบบนี้ก็ติดได้นะครับ แต่ว่าใช้เวลาในการติดมากกว่านาฬิกาเรือนปกติที่เป็นแบบแฟลตนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ขั้นตอนการติดตั้งเราทำยังไงบ้างนะครับ นี่คือนาฬิกาที่ติดฟิล์มกันรอยเสร็จแล้วนะครับ ดูออกไหมครับว่ามีตรงไหนที่ติดฟิล์มบ้างนะครับ โจทย์ของเรือนนี้นะครับก็คือว่า sapphire ที่เขาใสอยู่แล้วเนี่ย เราจะต้องทำให้เขา ใสเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีความขุ่นแล้วก็ให้มองไม่เห็นนะว่ามีฟิล์มอยู่ เพื่อโชว์ความเป็น sapphire ของเขานะครับ ให้เด่นที่สุดนะครับ แล้วก็โจทย์ต่อมาที่ยากก็คือตัวกระจกที่ผมเคยแจ้งไปนะครับ ว่าเป็นกระจกโค้งเนี่ยติดฟิล์มยากมากนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ สวยเรียบร้อยดีนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากให้เราดูแลนาฬิกานะครับก็ติดต่อพวกเรามาได้นะครับพวกเรา filmnaliga นะครับพร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับขอบคุณครับ